โอ้ยจะฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉันเออ เฮ้ยแกตายซะไม่จะฆ่าฉันเลยจะฆ่าฉันเลย เป็นยังไงเราพี่บุสุกไปแล้วอะไรวะเนี่ย กลับมาแล้วพี่การทุกคนทุกคนอ่ะเออฉันมาเลยตอนไหนจริงหรือตัวปลอมจัง โอ้ดีครับด็อกเตอร์ข้าจะไททันให้ดูหน่อยตอนนี้เรามีพวกกำลังหลายแล้ว มาแล้วแต่แต่แล้วมันจะลุยก่อนเลยเอาที่เท้าแล้วเอา เอาเอาทำไมเจ้าด็อกเตอร์ทำไมเจนหนีฉัน มันเป็นอะไรหรอกฉันขอไปก่อนนะ โอ้ยก็ต้องลุยเองแล้วกู นี่กูอยู่คนเดียวกูก็ใช้กับการกูก็ได้ ได้เจ็ดแปดบินบินบินฟังบ้างโอ้ยมันคือตัวใช่ไหม นี่แน่เออ เออ ไปจะตาย โอ้ยนี่แน่ ไปซะ ดึงทำเป็นชุดกันเฮ้ยแกมาทำอะไร เออมันไม่เกี่ยวแกแกต้องก็ ดี ดีเออแกแกช่วยตัดเฮ้ยตายไปเถอะ ใช้จังหวัดแทงเด็กครับ เขาฟังโอ้ อะไรพี่รองอะไรพี่ใหญ่ฮะ อะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นตัวปลอมเลยเนี่ย อะไรวะเป็นตัวปลอมได้ยังไง วันนี้จะตายซะจะตายอ่ะ ไปกดเออไว้มึงไปอ้าวพี่ใหญ่ อืม อะไรวะ พี่รองมันเป็นอะไรปืนแค่ขาดอย่างเดียวพอ วะ ไม่พี่ใหญ่ก็เตะได้ดิแล้วฝนละลูกนี้ มันจะได้ต้องเราไม่ได้ต้องอัปเกรด แล้วคุยเพื่อ แค่นี้แหละ